ก็หลังจากที่ไปทดลองขับมาผมพบว่า Nissan Terra เนี่ยคือรถดีอีกหนึ่งคันที่หลายๆคนมองข้ามครับ ออปชั่นก็ดี feeling ขับขี่ก็ดี แล้วราคายังดีอีกด้วยนะ
When the enemy is at your door, you better hold that line. When you find out what they're looking for, you better roll the dice. I was raised in the shadows, nothing else even matters.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับผมมีรถครอบครัวขับดีใช้งานดีที่หลายๆคนมองข้ามไปครับนั่นก็คือ Nissan Terra นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ Nissan Terra ที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุด โฟร์ wheel drive แล้วก็เป็นโมเดลปัจจุบันด้วย โมเดลปัจจุบันคืออะไรก็คือโมเดลเดียวกับรถที่ตั้งขายอยู่บนโชว์รูมป้ายแดงทุกระเบียบนิ้วนะฮะไม่ว่าท่านผู้ชมจะไปดู Nissan Terra ที่โชว์รูมไหนมาก็ตามนะครับพอมาดูรถที่ BigAuto คันนี้เนี่ยสเปคเดียวกันหมดเลยฮะสีเดียวกันฟังก์ชันเหมือนกันนะครับมิติตัวถังอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดเลยแต่สิ่งที่แตกต่างคือเรื่องราคานั่นเองนะครับก็ราคาป้ายแดงสำหรับ Nissan Terra ตัวท็อปสุดขับสี่แบบนี้เนี่ยราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณล้านห้านะครับแต่ว่าราคาของ BigAuto เนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยอายุไม่เยอะด้วยนะตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับส่วนเลขไมล์กำลังสวยๆเลยท่านผู้ชม สี่หมื่น ไม่เกิน ห้าหมื่น นะเลขไมล์น้อยมากๆแล้วก็เรื่องสภาพของตัวรถต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมสภาพคือใกล้เคียงกับรถป้ายแดงมากๆนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีแดงจอดสวยๆตรงนี้อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยฮะเนี่ยยังสดยังสวยยังเงาอยู่เลยฮะตัวรถสภาพใหม่มากนะครับแล้วถามว่าอ่ะมีความแตกต่างอะไรจากป้ายแดงเพิ่มเติมไหมก็ถ้าเป็นโมเดลคือมันโมเดลเดียวกันมันไม่ต่างกันอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างในเรื่อง accessory เล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเจ้าของเดิมเองเนี่ยเขาไปใส่ชุดแต่งมาเพิ่มเนี่ยฮะเนี่ยพวกกันชนด้านหน้าเป็นของซีรีส์ Maximus ฮะ เออคือปกติแล้วเนี่ย Nissan Terra โมเดลล่าสุดของเขาเนี่ยโมเดลเนี้ยหน้าตาเขาก็จะดุอยู่แล้วนะดูแบบหล่อๆเท่ๆแต่พอใส่ชุดแต่งแบบนี้ไปคือบอก ดุกว่าเดิมอีกซึ่งใครที่ชอบรถสไตล์แบบนี้แบบดุๆเลยอ่ะคุณมาเห็น Nissan Terra คันนี้คุณจะถูกใจในเรื่องของดีไซน์ได้แน่นอนฮะ อ่านะครับแต่เขาไม่ได้มีดีแค่เรื่องดีไซน์อย่างเดียวนะท่านผู้ชมเรื่องระบบเองก็ไม่น้อยหน้าใครเช่นกันนะครับก็แน่นอนนะรถตัวท็อปแบบนี้ออปชั่นคือ full เลยฮะ full option เลยนะครับกล้องมองภาพรอบคันมีระบบตรวจจับวัตถุด้านหน้ามีนะครับระบบเบรกฉุกเฉินอะไรพวกนี้มีให้นะครับระบบล็อกเลนมีให้เหมือนกันแล้วก็พวกของช่วงล่างเองอันนี้ก็เป็นช่วงล่างแบบ โฟร์ wheel drive ขับสี่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับส่วนเรื่อง feeling ของช่วงล่างขับสี่ในรถแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ก่อนละกันนะถ้าท่านผู้ชมนะครับไปลองใช้ Fortuner หรือว่า Isuzu Mu X ที่เป็นตัวขับสี่มันจะได้ความนุ่มท่านผู้ชมอ่าแต่ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกแบบย้วยๆบางทีเราอาจจะไม่ชอบเนอะหรือถ้าหากท่านผู้ชมไปลองใช้ Ford Everest ขับสี่ครับอันนั้นน่ะแน่นเลยแต่มันจะแบบ แข็งๆหน่อย มันจะหาแบบความนุ่มนวลไม่ค่อยได้หน่อยในเอเวอเรสต์มันจะแข็งนะครับ ส่วนปาเจโร่ก็จะเหมือนแบบขาดขาดเกินเกินไปหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าหากท่านผู้ชมอยากได้อะไรที่แบบอยู่ตรงกลางลงตัวเลยนะครับอ่ะไม่แข็งไปนะครับ ความนุ่มกำลังดีนะครับ การเกาะถนนยึดเกาะก็ดี ให้มาดู Nissan Terra ครับเขาจะเป็นแบบออกทางเหมือนเป็นรถสายกลาง ช่วงล่างก็นุ่มพอประมาณอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ความแข็งกระด้างเหมือนพวกเอเวอเรสต์อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ส่วนการยึดเกาะถนนอันนี้สบายครับสีแบบนี้นะฮะเหลือๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ชมต้องการตัวรถที่แบบว่า overall เลยนะครับครอบคลุมการใช้งานได้ทุกรูปแบบนะ ให้มาคันนี้ครับแต่ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆในของเรื่องของมิติตัวถังกันบ้างดีกว่านะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้ดีไซน์แบบนี้ต้องบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชม ตัวถังเนี้ย ใหญ่ที่สุดใน segment แล้วนะ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลข footage ท่านผู้ชมดูเปรียบเทียบเลยนะครับ จะเห็นเลยว่าตัวเลขความกว้างความยาวความสูงโดยรวมทั้งหมดเนี่ย Nissan Terra โมเดลเนี้ยใหญ่กว่าเพื่อนๆในคลาสเลย นะครับถือว่าเป็นรถใหญ่หนึ่งคันเลยนะ ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนเท่าไหร่ เพราะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะนี่คือรถที่หลายๆคนเขามองข้ามเนาะเออบางทีเราอาจจะแบบนี่เห็นเขาทำการตลาดเท่าไหร่ บางท่านยัง ยังสงสัยอยู่เลยว่ามันมีจำหน่ายด้วยเหรอรุ่นเนี้ย อะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องลองเปิดใจดูนะครับคันนี้ซึ่งถ้าใครลองเปิดใจแล้วลองใช้ผม confirm ได้เลยนะผู้ชมคุณคุณถูกใจได้แน่นอนนะ เออนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมอย่างด้านท้ายเองนะท่านผู้ชมความอเนกประสงค์จัดเต็มอยู่แล้วนะครับฝาท้ายไฟฟ้ามาพร้อมระบบ kick sensor นะครับส่วนมาตรฐานความปลอดภัยอันนี้เขาจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังมีให้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็กล้องมองหลังตรงนี้ขึ้นตรงกระจกมองหลังให้เราด้วย อันนี้ต้องบอกเลยว่า แหวกแนวดีนะเซ็นเซอร์ถอยหลังอะไรพวกนี้ก็มีให้พร้อมนะครับระบบแจ้งเตือนต่างๆของส่วนด้านหลังก็มีให้ครบครันกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องความอเนกประสงค์ครับเบาะแถวที่สามถ้าคุณไม่นั่งคุณพับเรียบได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับรถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาใส่อ c เซสซอรี่อย่างเช่นพวกถาดกันกระแทกด้านหลังมาให้ด้วย อันนี้ทาง BIGAUTO เราก็มีติดรถให้เลยนะครับไม่ต้องไปชำระเงินอะไรเพิ่มนะท่านผู้ชมถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มมากๆเลยฮะส่วนพวกเรื่องสภาพโดยรวมเองเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมอยู่ด้านหน้านะผมเห็นสภาพเรียบร้อยแหละเพราะเมื่อกี้เปิดดูด้านหลังไอ้จุดยึดน็อตตำแหน่งต่างๆของตัวรถคือสีเดิมทุกอย่างเดิมจากโรงงาน อ่าเป็นรถที่ คุณภาพป้ายแดงป้ายแดงได้เลย นะฮะก็ใครหารถใหม่อยู่ลองมาดูตัวนี้ได้นะครับการันตีความใหม่ได้อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างนะครับท่านผู้ชมซึ่งสำหรับห้องโดยสารในรถประเภทนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมหายห่วงเลยครับรถประเภทนี้ทุกแบรนด์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั่งสบายอยู่แล้วในส่วนของผู้โดยสารตอนที่สองนะครับแต่สำหรับในส่วนของผู้โดยสารแถวที่สามเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีใครนั่งนะท่านผู้ชมถ้าคนนั่งก็จะเป็นคนตัวเล็กหรือว่าเป็นเด็กไปเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะพับเรียบแล้วก็วางสัมภาระเอาเนาะส่วนสภาพภายในห้องโดยสารท่านผู้ชมใหม่ ไม่มีรอยนั่งเลยนะครับตัวเบาะคือใหม่มากรอยนั่งไม่มีเลยจริงๆนะครับแล้วก็วัสดุภายในห้องโดยสารที่นิสสันเขาใส่มาต้องบอกเลยท่านผู้ชมงานหนังหมดเลยฮะและเป็นงานหนังประณีตด้วยนะไม่ใช่งานหนังแบบลวกๆนะท่านผู้ชมงานค่อนข้างออกไปแนวพรีเมียมเลยนะครับความอเนกประสงค์เองก็ครบครันนะท่านผู้ชมช่องต่อ ยู เอส บี ซี มีนะครับช่องต่อ ยู เอส บี เอ มีนะครับแอร์ของผู้โดยสารแถวที่สองแล้วก็แถวที่สามมีแยกให้อิสระเลยนะครับรวมถึงโหมดความบันเทิงมีหน้าจอของผู้โดยสารแถวที่สองให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นท่านผู้ชมยังได้ระบบเครื่องเสียง Bose System Sound Premium ด้วยนะโห นะครับต้องบอกแล้วว่า ราคาแปดเก้าเก้าจริงไหม ให้มาเยอะนะเอาอันนี้แค่แค่ในส่วนของผู้โดยสารนะท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ไปในส่วนของผู้ขับขี่เลยนะเนี่ยเอาแค่นี้ก็ราคาแปดเก้าเก้าก็โอ้โหเป็นรถครอบครัวดีๆคันหนึ่งได้เลยเนาะนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง performance หน่อยดีกว่าท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดสาม Twin Turbo นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับเรื่องพละกำลังแรงม้าแรงบิดก็ไม่ได้ด้อยกว่าคู่แข่งเลยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมว่าโอเค เขาเครื่อง สองจุดสาม เนี่ยจะสู้แบบว่า สองจุดสี่ ของ Pajero ได้ไหมจะสู้ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Everest ได้ไหมหรือว่าจะไปแบบว่าเทียบชั้นเครื่อง สองจุดแปด ของ Toyota Fortuner ได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อในช่วงทดลองขับดีกว่าฮะ เอาละครับท่านผู้ชม ก็ทดลองขับกันเลยนะฮะมาจริงๆผมเคยใช้นิสสัน Terra เนี่ยผมเคยขับอยู่ แต่ว่าไม่ใช่รถผมนะ คือผมเคยมีแบบอุบัติเหตุไปชนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถผมเคลมผมไม่ได้คนผิดนะ แล้วคู่กรณีผมโหดีมากเลยอ่ะเขาเห็นผมเอารถไปเคลมไม่มีรถใช้ก็เอานิสสันปีปีสิบแปดไม่ให้ผมใช้นะฮะเคยขับอยู่เหมือนกันขับดีมาก อันนี้เป็นโมเดลเก่านะผมยังรู้สึกว่าขับดีเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูโมเดลปัจจุบันตัวนี้ดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงนะครับถ้าโมเดลเนี้ยผมยังไม่เคยลองแต่คิดว่าน่าจะดีไม่ต่างจากโมเดลเก่าเผลอดีกว่าด้วยนะฮะก็อ่ะเดี๋ยวไปเลยดีกว่านะท่านผู้ชม นะครับระหว่างขับไปผมก็ จะทั่วๆไปเลยนะครับขับแบบว่าไม่ใช้ความเร็วอะไรเยอะนะครับนอกจากซะว่าจะมีเส้นให้ผมวิ่งผมจะใช้เนาะ นะฮะ เออ เออผมชอบเบาะนิสสันเนี่ยนั่งสบาย นะครับแล้วก็ interior ข้างใน นะครับงานประดับสวยอยู่แล้วท่านผู้ชมแล้วก็สภาพใหม่นะครับเนี่ย จอเจอก็เป็นจอ built-in มาให้นะขนาดกำลังดีเลยนะครับแล้วก็ touch screen ไวอยู่นะเนี่ย เปิด navigator อะไรได้หมดนะครับดูกล้องรอบคันตรงนี้ได้เออว่าแบบนี้ดี แบบนี้โอเคแค่นี้ครอบคลุมแล้วนะเนี่ย นะครับตัวจอเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ Apple CarPlay อะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับจอแบบนี้ อ่ะมาเดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่าอันนี้มีเนินอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวดู เนี่ย soft ๆนุ่มๆนะครับ มันไม่ได้นุ่มมากเหมือน มิว เอ็กซ์ กับ Fortuner นะ แต่ว่าก็ไม่ได้แข็งเหมือน Everest อ่ะ
เลี้ยวซ้าย และหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายทันที
นะ ผมขอปิดไอ้นี่ก่อน โอเค อ่ะนะฮะอ่ะปิดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอกลับหน้าเมนู มาเลย นะครับก็พวงมาลัยน้ำหนักไม่หนักไปไม่เบาไปพวงมาลัยกำลังกลางๆพอดีพอดี คนที่ไม่ชอบพวงมาลัยเบาไม่ชอบพวงมาลัยหนักมาตัวนี้ได้นะฮะพวงมาลัยน้ำหนัก น้ำหนักแบบว่าพอเหมาะ โอ้นะครับส่วนแอร์ก็อิสระซ้ายขวาแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเย็นดัง ให้น้องตากล้องต่ำๆไปแล้วกันผมว่ายี่สิบห้าพอ นะฮะ <coughs> เดี๋ยวไปกันเลย เนี่ยนะแต่ออกตัวมันไม่กระชากเนี่ย มันออกตัวแบบเขาเรียกว่าไงนะเนียนนะท่านผู้ชมแต่คันเร่งอ่ะคือมันจะต่างจากแบรนด์อื่นๆหน่อยนะยิ่งปาเจโร่แบบนี้แตะปุ๊บพุ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนี้อันนี้มันจะเนียนๆฮะ smooth smooth เนียนๆดีเนี่ย เนี่ยเนียนตามเท้าเลย แม้ว่าจะเป็นเครื่อง twin turbo นะตัวเนี้ยแต่ว่า ไม่กระชากท่านผู้ชมนุ่มๆสบายๆเนียนตามเท้าได้เนี่ย เออนะครับแล้วก็ ช่วงล่างพอวิ่งออกถนนใหญ่ความเร็วสักหกสิบผมรู้สึกว่า นุ่มอยู่นะ firm firm ดี เนี่ยมันมันไม่ได้แข็งอ่ะ ผมว่าความนุ่มอ่ะโอเคเลย เนี่ย กำลังดีมากเลยนะความนุ่มตรงเนี้ยนะฮะ ใช้ได้นะ เออเนี่ยอาจจะมีหลุมตรงนี้ดูดิเป็นไงเออ เนี่ยนุ่มอยู่นะฮะ ใช้ง่ายใช้ง่ายนะครับตัวรถใช้ใช้ง่ายเลยแหละ สำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมที่ตัวรถดีกว่าเนาะก็อันนี้มีจอพูดแล้วเนาะแอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะครับช่องต่อไฟอะไรพวกนี้ก็ทันสมัยอยู่แล้วนะท่านผู้ชมมี ยู เอส บี ซี ให้ ยู เอส บี เอ ก็มีเหมือนกันนะครับช่องต่อไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์มีนะครับรวมถึง Wireless Charging ชอบวางไปเลย เนี่ยชาร์จได้เลยนะครับ ก็ถือว่าครบครันแล้วนะเออถ้าตั้งราคาสักล้านขึ้นอ่ะผมมองว่าแพงนะท่านผู้ชม ราคามือสองเนาะแต่ตอนนี้ราคาดีมากอ่ะแปดเก้าเก้าได้ฟังก์ชันเหมือนแบบว่า เหมือนเหมือนเอเวอเรสต์อ่ะเอาฟังก์ชันให้มาเยอะ นะครับ ใช้ดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในตัวกล้องตรงเนี้ย เดี๋ยวผมต้องลองถอยหลังดูนะฮะเดี๋ยวไปหาที่ถอยคือเวลาเราถอยหลังอ่ะปกติรถทั่วไปจอ ถอยหลังก็จะติดตรงนี้เนาะแต่ว่านิสสันกล้องถอยหลังก็จะติดตรงนี้แต่จริงๆเปิดได้นะไม่ต้องรอถอยหลังเราเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยติดแล้ว เออ ถามว่ามันมันมันดีไหมจอแบบนี้มันดีนะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมลองนึกภาพตอนนี้ผมปิดอยู่นะผมปิดใช่ไหม สิ่งที่ผมเห็นเลยคือแค่รถข้างหลังอย่างเดียวท่านผู้ชมคันที่ขับตามหลังผมมาคันสองคันผมเห็นแค่นั้น แต่ถ้าผมอยากเห็น detail รายละเอียดเพิ่มเติมอีกอะเนี่ย ผมสวิตช์ไปผมเห็นทั้งถนนเห็นทั้งเส้นเลยเนี่ย อันนี้ถือว่าดี ตอนแรกก็คิดว่าแปลกเลยเนาะแต่พอมาลองใช้แบบเนี้ยเออเข้าท่าดีนะ แล้วก็คุณภาพชัดด้วยนะตัวภาพหลังตรงเนี้ย โอเคอยู่แล้วเนี่ย นะฮะอ่ะปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปปิดเปิดไปนะลองเล่นดู นะครับอ่ะดูเปลี่ยนเลนหน่อยแล้วกันความคล่องตัวเนี่ย มันกระชับท่านผู้ชมช่วงล่างเนี่ย ไม่โยนด้วย แม้ว่าผมจะขับมาแค่ความเร็ว เจ็ดสิบ แปดสิบ ประมาณนี้แต่ก็ไม่โยนคือปกติรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้ยกสูงอะ ถ้าขับแบบนี้ท่านผู้ชม มันโยนนะครับทั่วๆไปมันจะโยนนะครับที่มีไม่โยนเลยจะเป็นพวก Fortuner จี อาร์ จี อาร์ Sport อันนั้นไม่โยนเลยนะฮะอันนี้ทำได้ใกล้เคียงกันนะแต่ราคาประหยัดกว่าเป็นล้านเลยอะ อือเนี่ยแล้วก็ไม่มีตึงตังด้วยไม่แข็งเหมือน Everest นะฮะการออกตัวเองก็ไม่ได้กระโชกโฮกฮากเหมือนพวกปาเจโร่ด้วย เนี่ยผมว่า คือมองข้ามกันไปได้ คือผมเข้าใจนะว่าแบบว่านิสสันเขาทำการตลาดในบ้านเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ เออแต่เรามองข้ามกันไปได้ไงนี่คือรถที่ดีมากเลยพุ่งตรง ฟังก์ชันพร้อมขับขี่ง่ายสบายๆเนี่ยท่านผู้ชมอือ นะครับแล้วก็อัตราเร่งมันคือตอนนี้ผม ไม่ได้ใช้อัตราเร่งอะไรเยอะเลยนะรู้เลยว่าเออยังไปได้อีกไปได้อีกนะครับแล้วก็ชอบตรงที่แบบว่ามันเนียนเท้าเรามากอ่ะคือกดคันเร่งเติมไปมันก็มาตามที่เรากดไปเลยอ่ะ ไม่ต่ำไปไม่ช้าไปไม่เร็วไปเนี่ยนี่คือเนียนเนียนมาก เออ แล้วก็เก็บเสียงดีด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมลองฟังเสียงข้างนอกดีกว่า นี่เสียงลมข้างนอกนะครับ อืม เดี๋ยวลองปิดเราฟังเสียงครับมันเงียบไปเลย เนี่ยเงียบไปเลยเก็บเสียงดีอีกอะโอ้โห สุดยอดนะฮะในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เออผมว่าตัวรถมันมันใหม่ด้วยแหละท่านผู้ชมนะฮะใหม่ทั้งในเรื่องของโมเดลเรื่องระบบนะฮะ มันก็เลยแบบดูดีไปหมดเลยอะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เริ่มว่างแล้วเดี๋ยวผมลองเติมคันเร่งหน่อยแล้วกัน อืม เนี่ยไปเนียนๆ smooth smooth สบายๆได้เนี่ยท่านผู้ชมแต่ความเร็วต้องบอกอย่างนี้นะท่านผู้ชม เขาไม่ได้แบบว่าเร็วปูดปาดไม่ใช่แบบนั้นนะนิสสันไม่ใช่แนวนั้นฮะ นิสสันจะเร็วแบบเรื่อยๆค่อยๆไต่ค่อยๆไต่มาอารมณ์จะคล้ายๆ เครื่อง สามพัน มิว เอ็กซ์ อ่าใช่อารมณ์จะคล้ายๆอันนี้ไปสปอร์ตติดเนี่ยอารมณ์จะคล้ายๆเครื่องของ มิว เอ็กซ์ เลยท่านผู้ชมคือความเร็วเขาจะไต่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่จะขึ้นไปไม่หยุดฮะมันจะต่างจากไอ้พวก Fortuner หรือว่า Everest หน่อยคือ Everest หรือ Fortuner หรือ Pajero เนี่ยเวลาเราใช้ความเร็วเนี่ยเขาจะขึ้นแบบขึ้นแบบขึ้นเร็วเลยนะแต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะตันนะผู้ชมมันจะไปต่อไม่ได้แต่นิสสันเออนิสสันเนี่ยมันจะแบบค่อยๆละไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีหมดอ่ะเหมือนเหมือนเหมือน มิว เอ็กซ์ เลยเนี่ย เออผมว่าโมเดลเดิมที่ผมเคยลองขับขับดีแล้วนะ มานี้ดีกว่า ก็อย่างว่านะโมเดลใหม่กว่าทุกอย่างก็ดีกว่านะครับนี่พวงมาลัยก็ไป smooth smooth เดี๋ยวผมลองความเร็วอีกทีหนึ่งมา จะฟังเสียงด้วยว่าถ้าขับเร็วเนี่ยฮะ เขาจะนิ่งไหมนะตัวรถจริงๆก็มีนี่นะท่านผู้ชมไอ้ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแต่ก็ทำงานอัตโนมัติอะนะฮะแต่ผมจะดูเสียงลมด้วยเป็นไง นะครับอ่าแต่ผมลองเติมคันเร่งไปเลยแล้วกันเนี่ยกด อันนี้กดไปประมาณสัก เกินเขาเรียกว่าอะไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมยังไม่ได้ กดมิดนะ เออผมเติมน้ำหนักลงไปอีกประมาณสักครึ่งคันเร่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ้า kick down ล่ะ อันนี้อันนี้มิดอันนี้มิด เนี่ยเออแต่กดมิดก็เนี่ยค่อยๆมา เนี่ย นิ่งๆอันนี้นิ่งมากเลยเนี่ย เสียงลมเข้าแล้วนะอันนี้เริ่มเข้าแล้วนะฮะ เออแต่ถ้าขับอยู่สักร้อยหนึ่งร้อยสิบร้อยยี่เข้าน้อยอยู่นะฮะ พอเลยสักร้อยยี่เสียงลมเริ่มเข้าแล้วก็เป็นเรื่องปกติเนาะ นะฮะ ชอบอันนี้เดี๋ยวเปิดอีกทีนึง เออคุมง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็พวกระบบอื่นๆระบบช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในตัวรถมีไหมก็มีอยู่แล้วท่านผู้ชมเนี่ยพวก Cruise Control อ่ะเดี๋ยวเปิดลองเปิดเล่นดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเซตแปดสิบ อ่ะนะครับอ่ะเปลี่ยนเลนให้รถเร็วก็อยู่ขวาแล้วกัน นี่ครับ Cruise Control ก็เปิดง่ายๆทำงานสบายๆปกตินะครับจินตนาการภาพดูเราขับทางไกลอย่างเงี้ยขับข้ามจังหวัดเปิด Cruise Control ไปเลยครับ เนี่ยไปเรื่อยๆเท้าผมตอนนี้เดี๋ยวผมเอาเท้ามาแค่ แตะๆไว้ตรงเบรกแต่ไม่ได้เหยียบนะเผื่อมีอะไรฉุกเฉินมันจะได้เบรกเอาเนี่ยก็ไปเรื่อยๆแบบนี้สบายๆได้ นะฮะเออ แต่ถ้าอยากจะแซงก็สวนคันเร่งไปฮะเดี๋ยว cruise control ก็จะพักเห็นไหมเนี่ยนี่ผมไม่ได้กด ฟังก์ชันอะไรนะ เนี่ยคือถ้าเราแตะคันเร่งปุ๊บ cruise control เขาจะพักการทำงานเฉยๆนะแต่เดี๋ยวพอเอาเท้าออกเนี่ยเขาก็จะ กลับมาท่านผู้ชม อ่ะตั้งแต่ไม่กลับแล้ว <laughs> ไปไม่ได้นะอยู่เลนนี้เหมือนเดิม นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกสบายอะไรพวกนี้ให้มาครบครันกันเลย นะครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Nissan Terra โมเดลนี้คือตัวหน้าจอเนี่ยท่านผู้ชมหน้าจอแผงหน้าปัดอะสวยครับหน้าจอสวย แล้วก็มีบอกรายละเอียดเยอะมาก <laughs> จริงๆเนี่ยฮะระบบแจ้งเตือนต่างๆดูตรงนี้ได้หมดเลย เออแล้วบอกหมดเลยนะครับว่าตัวรถตอนนี้เราเปิดฟังก์ชันเปิดระบบอะไรบ้างนะครับมีแจ้งเตือนการชนด้านหน้าเปิดไหมอะไรพวกนี้มีบอกหมด เนี่ยฮะ ซึ่งไอ้รถที่ระบบเยอะๆแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับรู้สึกว่าใช้งานในเมืองแล้วมันแจ้งเตือนเยอะไปหน่อยกดปิดได้นะฮะเขาไม่ได้ fix ไว้นะอยากจะปิดก็ปิดได้อะไรอย่างเงี้ย ทำได้หมดนะครับเลือกได้หมดอยู่ที่เรานะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะแบบว่าเออถ้า บางทีเราไม่ได้ใช้เราจะซื้อตัวท็อปมาทำไมผมอยากให้มองแบบนี้ท่านผู้ชม รถอะ รถหนึ่งคันนะฟังก์ชันเหลือดีกว่าฟังก์ชันขาดครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้รถคันนี้เขามีระบบเบรกอัตโนมัตินะเบรกฉุกเฉิน emergency อะไรพวกนี้มีให้นะฮะ ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ใช้อะถือว่าดี <laughs> คือมันไม่ไม่เสี่ยงอุบัติเหตุแต่ถ้าวันหนึ่ง มันมีเหตุฉุกเฉินมาไอ้ตัวนี้มันจะช่วยเราได้มันดีกว่ารถหลายๆรุ่นที่แบบ ไม่ได้มีเออนะครับเพราะฉะนั้นมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าอยากจะใช้แล้วไม่มีนะ <laughs> อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้ให้มา work นะครับ อืม เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวผมต้องลอง อย่างอื่นบ้างดีกว่านะฮะก็ช่วงล่างเนอะเดี๋ยวไปลองช่วงล่าง นะจริงๆผมลุ้นให้ฝนมันตกอยู่แล้วเนี่ยเพราะรถเขามีเนี่ยขับสองขับสี่ตรงนี้ด้วยมันยังไม่ได้ปรับเลย เออ อยากแบบฝนตกหนักๆแล้วเปิดสี่ไฮแล้วลองขับดู ลุ้นลุ้นอยู่ว่าจะตกไหมนะฮะแต่ถ้าไม่ตกก็ไม่เป็นไรนะฮะ เออแล้วก็พูดถึงช่วงล่างก็ feel ขับสองจริงๆเนี่ยขับในเมืองแบบนี้เหลือๆแล้วนะครับแล้วถามว่าโอเคครับสี่ High กับสี่ Low เอาไว้ทำอะไรนะครับก็สี่ High เอาง่ายๆท่านผู้ชมก็ถ้าฝนตกถนนเปียกเปิดไปเลยฮะตัวรถมัน จะเปลี่ยนโหมดเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมันจะทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยทำได้ดีกว่าขับสองอยู่แล้วนะแต่ถ้าถนนแห้งไม่ต้องเปิดท่านผู้ชม ไม่งั้นเปิดมันก็ มันก็ไม่ค่อยเห็นผลน่ะ เออมันเห็นผลหน่อยนึงนะฮะเวลาเราขับแบบ โฉบเฉี่ยวอะไรแบบนี้เน้นความคล่องตัวมันจะเห็นผลตรงนั้นมากกว่า นะครับแต่ถ้าถนนแห้งก็ไม่แนะนำให้เปิดมันเปลืองน้ำมันนะฮะ อ่ะแต่เดี๋ยวยังไงก็ต้อง test อยู่ดี แต่ผมลองเปิดเลยแล้วกันนะครับก็มาสวิตช์ อ่ะสี่ High นะครับ แต่เปิดแล้วรู้สึกว่าหนักขึ้น เออผมเปิดแล้วผมรู้สึกว่ามันมันช้ามันช้าขึ้น ก็เน้นยึดเกาะถนนนั่นเนาะ นะครับส่วน สี่ Low นะครับเอาไว้ใช้ตอนที่เราไปออฟโรดไปตะกุยตะกายนะครับรถประเภทนี้ทั้งกระบะก็ดีหรือรถยกสูงเจ็ดที่นั่งแบบนี้ถ้าโหมดสี่ Low คุณจะใช้เอาไว้ใช้ตอนที่คุณต้องการพละกำลังสูงในรอบความเร็วต่ำให้ใช้ตรงนั้นเอาไว้แบบว่าไปลุยโคลนไปตะเกียกตะกายอะไรแบบนี้นะฮะ เออแล้ว blind spot จับแม่นด้วยนะเนี่ย เออแต่ผมรู้สึกว่าพอเปิดขับสี่นะท่านผู้ชม มันคล่องขึ้นแต่ว่าเหมือนมันช้าลงอ่ะ เหมือนเหมือนเปิดแล้วได้ eco mode มานะฮะกลับขับสองดู เออพอพอสวิตช์เป็นขับสองเนี่ยรู้สึกว่าเออกลับมาแรงเหมือนเดิมแล้ว นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมไอ้พวก feel ของรถขับสี่อ่ะ อยากให้ฝนตกนะเนี่ยแต่ไม่ตกสักที นะครับอ่ะส่วนเรื่องความคล่องตัวนี้ผมก็จะเนี่ยขับเรื่อยๆมุดๆไปเห็นไหมฮะ ก็ไปของมันได้เรื่อยๆเนี่ย อืม สบาย ขับสบายมาก เนี่ย ไม่โยนไม่อะไรเลยนะฮะเนี่ยไปเรื่อยๆของผมเนี่ย ขับเร่งทำเวลาได้เหลือๆเลยนะฮะเออ คือมันจะมันจะต่างจากพวกรถแรงๆหน่อยหนึ่งนะอย่าง เรียกว่าไงอย่างหลายหลายคนที่ใช้ปาเจโร่อย่างเงี้ยรถมันแรงนะผู้ชมแต่ว่าพอมาใช้แบบเนี้ยขับแบบเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยปาเจโร่มันโยน แต่ถ้าปาเจโร่แบบขับทางตรงไกลๆระยะทางยาวๆอันนี้ work อันนี้ได้เลย นะฮะ feel เนี้ยมันจะออกแนวคล้ายๆเอเวอเรสต์และ คล่องตัวอย่างนี้ได้เปลี่ยนเลนบ่อยๆได้อะไรเงี้ยหรือว่าคล้ายๆแบบว่าใกล้เคียง Fortuner จี อาร์ Sport เอออาการโยนมันจะน้อย เราขับแบบเนี้ยเปลี่ยนเลนไปมาเร็วๆได้อย่างเงี้ย อืมไม่รู้ผมขับผมก็ไม่เก่งเลยเนี่ย ขับง่ายขับสบายท่านผู้ชม อืม แล้วพละกำลังก็เหลือๆเนาะ นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ว่า ทางสายกลางจริงๆอะ แบรนด์คู่แข่งที่เขามีจุดด้อยตรงไหนอะ Nissan Terra เก็บเรียบหมดเลยอะ เออเนี่ยอย่างอาการแข็งกระด้างของเอเวอเรสต์คันนี้ไม่แข็งเท่าเอเวอเรสต์นะและได้ความนุ่มใกล้เคียงกับพวก Fortuner กับ Mu X ด้วย นะฮะแล้วก็อาการโยนการเก็บตัวช่วงล่างดี นะอัตราเร่งก็อาจจะไม่ได้เร็วที่สุดนะท่านผู้ชมแต่ไม่ช้าไม่อืดนะฮะถามว่าเร็วสู้พวก Pajero หรือว่าพวก เอเวอเรสต์กับ Fortuner เครื่อง สองจุดแปด ได้ไหมไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะตัวรถเขาเน้นขับเรื่อยๆสบายๆแต่ว่าถามว่าบทเวลาเราอยากจะขับเร่งทำเวลาอย่างเงี้ยเออทำได้ไหมทำได้แล้วทำได้ดีด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ผมจับรถ ยกสูงจากที่นั่งมาผมรู้สึกว่า Nissan Terra เนี่ย คล่องตัวที่สุดแล้ว เพราะเมื่อกี้ผมขับเปลี่ยนเลนไปมาผมรู้สึกแบบมันขับง่ายอย่างมันขับสบายจัง เออมันขับแล้วมันไม่หวาดเสียวเนี่ย นะครับเรื่องความคล่องตัวอันนี้ดีที่สุดแล้วนะ เออนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการรถเจ็ดที่นั่งออปชั่นเยอะๆเลยนะแบบล้นๆเลยนะครับในราคาประหยัดเนี่ยแล้วก็มี feeling การขับขี่ที่ตอบสนองดีนะครับมา Nissan Terra ผมว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับด้วยราคาด้วยด้วยด้วยออปชั่นที่ได้ด้วยด้วยสภาพตัวรถที่ใหม่ด้วยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่คุ้มมากนะครับ อย่ามองข้ามนะบอกเลยคันนี้ใครได้ไปผมว่าคุ้มนะราคามันแค่แปดเก้าเก้าเองเนาะ ก็สรุปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมต้องการรถเจ็ดที่นั่งในราคาที่ประหยัดนะครับมีออปชั่นเยอะมี feeling การขับขี่ที่ครอบคลุมการใช้งานได้ในทุกรูปแบบเนี่ยยังไงผมก็ต้องแนะนำ Nissan Terra เลยท่านผู้ชมเพราะว่าตัวรถจากที่ผมทดลองขับมาให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยคือทำได้ทุกอย่างเลย นะครับขับก็สนุกขับสบายก็ได้นั่งโดยสารก็สบายอีกบรรทุกสัมภาระก็เหลือๆเลยนะฮะและราคาก็ไม่แพงอีก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับตัดสินใจที่จะเลือกออกรถ Nissan Terra แล้วเนี่ยยังไงผมก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ big auto car dot com ก่อนนะครับเข้าไปทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ทาง Big Auto ของเราครับมีดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่อันนี้คือคุ้มมากๆเลยฮะส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ประสงค์อยากจะรูดบัตรเครดิตเอาไว้ชำระค่าใช้จ่ายในการออกรถกับทาง Big Auto ท่านผู้ชมสามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับโดยที่ไม่เสียดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุดด้วยกันถึงหกเดือนกันเลยทีเดียวครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามารับชมรถตัวจริงก่อนหรืออยากจะมาทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อเนี่ยท่านผู้ชมสามารถติดต่อนัดหมายเข้ามาที่ Big Auto ได้เลยนะครับทางเรายังมีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเวลาครับส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ